ท่ามกลางสถานการณ์ทางการเมืองในปัจจุบัน กระแสนโยบายประชานิยมของรัฐบาลกำลังเป็นที่จับตามองอย่างมากในสังคมปัจจุบัน นโยบายประชานิยมของรัฐแท้ที่จริงแล้วจะช่วยหรือทำลาย รวมถึงรัฐสวัสดิการเหมาะสมกับประเทศไทยหรือไม่ สังคมไทยพร้อมที่จะใช้ระบบรัฐสวัสดิการแล้วหรือยัง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ปฏิรูปประเทศไทยกับมหาวิทยาลัยรังสิต กลับมาพบกับท่านผู้ฟังในครั้งนี้ ตั้งใจจะพูดคุยกันเรื่องของนโยบายทางการเมือง ซึ่งส่งผลต่อสังคมมากมายครับ ในช่วงแรกนโยบายที่จะกล่าวถึงนี้ อาจจะมองกันว่าเป็นนโยบายที่แก้ปัญหาคนทุกข์คนยาก แต่ช่วงหลังถ้าพูดรูปธรรมหนึ่งของนโยบายนี้หลายท่านชัดเจนครับ รูปธรรมที่ว่าก็คือเรื่องของการจำนำข้าว เป็นส่วนหนึ่งของนโยบายประชานิยม ท่านที่ทางรายการเรียนเชิญมานะครับ ท่านได้มีประสบการณ์ตรงอยู่ในยุโรปถึง สามสิบ ปี เห็นถึงเรื่องประชานิยมซึ่งหลายชาติเขาเลิกกันไปแล้วนะครับ สร้างความเสียหายพร้อมๆกับทางออกก็คือรัฐสวัสดิการ เราเรียนเชิญอาจารย์บุญส่งชเลธร ท่านเป็นอาจารย์ประจำภาควิชารัฐศาสตร์ วิทยาลัยบริหารรัฐกิจและรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิตมาพูดคุยกันให้กับท่านผู้ชมในวันนี้ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ ก่อนอื่นต้องเท้าความย้อนสักนิดหนึ่ง
ครับ
อาจารย์บุญส่งในฐานะหนึ่งในสิบสามกบฏเมื่อ สองพันห้าร้อยสิบหก
สี่
ประสบการณ์
สี่สิบกว่าปีแล้วนะ
สี่สิบ กว่าปีประสบการณ์มากมายก็ไปอยู่ต่างประเทศอยู่ยุโรปถึง
ครับ
สามสิบ ปีนะอาจารย์
ครับสามสิบสี่ปีฮะ
สามสิบสี่ ปีเลยนะฮะ ประชานิยมในต่างประเทศเขาทำมาก่อนนานเลยใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
มีมีมานานแล้วฮะ
ฮะ
ครับแต่ว่าเขายกเลิกไปนานแล้วเช่นเดียวกันนะครับ
<laughs> มีปัญหาแล้วยกเลิกไปนาน
คือตอนนี้การพูดถึงประชานิยมในยุโรปเนี่ยจะถือเป็นเรื่องแปลก
ครับ
เพราะคนเขาไม่ไม่ยอมรับกันแล้ว
เหรอฮะ
นโยบายพวกนี้ใช้ไม่ได้แล้วครับ
มันมายังไงและไปยังไงในยุโรปในตะวันตกนี่ฮะ
คือก็เริ่มกันจากที่รัฐบาลเนี่ยคิดที่จะเอาใจประชาชนในเบื้องต้นนะ
ครับ
แล้วก็จุดที่ถือว่าเป็นประชานิยมตัวแม่เนี่ยก็น่าจะเป็นอาร์เจนตินา
ฮ่าฮ่าเปรองใช่ไหม
นะครับ เปรองครับเปรองครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า
แล้วก็เขาก็ใช้วิธีการเสนอนโยบายประชานิยมเนี่ยซึ่งเอาใจคนยากจนในสลัม
เช่น
นะ
นโยบายยังไงฮะ
ทั้งลดแลกแจกแถมที่บอกเนี่ยทุกอย่างครับผม
ลดแลกแจกแถม ฮ่าฮ่า
เอาใจคนยากจนนะฮะ
ครับ
ตอนนี้ก็ได้เสียงนะได้เสียงก็มีหลายครั้งที่ทหารจะทำรัฐประหาร
ฮ่า ฮ่า
ก็ชาวบ้านพวกนี้แหละฮะที่ลุกขึ้นมา
ฮ่า ปกป้องรัฐบาล
คัดค้านปกป้องครับผมทั้งที่รัฐบาลนี่โกงกินด้วยนะฮะ
ฮ่า ครับ
ตลอดแต่ก็สามารถอยู่ได้
ฮ่าฮ่า
นะเพราะว่าไม่มีกลุ่มนโยบายประชานิยมเนี่ยเป็นอย่างนี้ที่สามารถทำได้เนี่ยก็คือหนึ่งเนี่ยเอาใจประชาชนในระยะสั้น
ครับ
อันที่สองเนี่ยเนี่ยประชานิยมเนี่ยจะสร้างความแตกแยกให้กับคนในประเทศ
ฮ่า
จะแบ่งเป็นหลายกลุ่มใช่ไหมฮะกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากประชานิยมเนี่ยก็มักจะเป็นกลุ่มชนชั้นล่างซึ่งพวกนี้ก็จะไม่สนใจเลยทั้งสิ้น
ครับ ฮ่าฮ่า ครับ
ผมว่าถ้าเปรียบเทียบกับเมืองไทยเนี่ยน่าจะเหมือนกับอิทธิพลที่ตอนนี้มีการพูดกันว่าเด็กทั่วไปนะฮะหรือว่าคนรุ่นใหม่เริ่มพูดกันว่าโกงบ้างไม่เป็นไร
ฮ่า
ขอให้ได้กินบ้างก็แล้วกัน
ฮ่าฮ่า ขอให้ทำงาน
นะฮะ ขอให้ขอให้แบ่งมาให้บ้างเล็กๆน้อยๆนะฮะ
<laughs> ครับ
นะครับไอ้นี่คือคือคืออันตรายทางด้านจริยธรรม
ครับ
ของของของสังคมเลยนะครับ
ฮ่าฮ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยเปรองก็ก็ทำสิ่งเหล่านี้แต่ในที่สุดก็ไปไม่รอด นะฮะเงินเพราะประชานิยมเนี่ยมันมันล้มละลาย
ครับ
ในที่สุดแล้วเนี่ยไอ้ความที่มันทำลายวินัยทางการคลังนะครับรายได้ของประเทศกับรายจ่ายไม่สัมพันธ์กัน
ฮ่าฮ่า
มีหนี้สินมากมายมันก็ก่อให้เกิดปัญหาเงินเฟ้อ มากมายมหาศาล
ครับ
นะครับในสุดก็ล้มลงไป
ผมสนใจที่อาจารย์พูดถึงเรื่องการแบ่งแยก
ครับ
จำได้ สามสิบสี่สิบ ปีก่อนเราพูดคำว่าแบ่งแยกแล้วปกครอง
อืม ครับ
เมืองไทยตอนนี้ก็เผชิญสถานการณ์อย่างนั้นเหมือนกันนะอาจารย์
แต่ในคนละบริบทนะฮะ
คนละบริบทฮะ
สมัยก่อนเนี่ยมันไม่รุนแรงเท่านี้
ฮ่าฮ่าฮ่า
ถ้าสมัยในเผด็จการทหาร ยุคก่อน
ครับ
ก็ไม่ซับซ้อนแล้วก็ ไม่น่าจะฉลาดเท่านี้นะครับ
ฮ่าฮ่า
มายุคสมัยปัจจุบันเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ชัดเจนนะฮะแต่ก็เป็นเผด็จการทุนนิยมสามาน
ครับ
ที่เราพูดกันเนี่ย ก็คือการใช้นโยบายประชานิยมเนี่ยมันแบ่งแยกคนเป็นสองกลุ่มจริงๆ
ครับ
กลุ่มคนที่ได้ประโยชน์เนี่ยก็จะ
เต็มที่เลย
เต็มที่
ฮ่าฮ่า
นะสนับสนุนเต็มที่กับรัฐบาลที่ให้เขาได้บ้าง
ครับ
ทั้งที่ให้ก็ไม่ได้ให้เต็มเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะแต่รู้สึกว่าได้
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า
แล้วก็จะมีคำเปรียบเทียบว่าเออรัฐบาลนี้ให้ถึงจะโกงบ้างไม่เป็นไร
ก่อนก่อนนั้นไม่มีใครให้
เออก่อนหน้านั้นไม่เคยได้จากใครเลย
ฮ่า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 
นะฮะ ในขณะที่กลุ่มที่ไม่ได้รับประโยชน์จากประชานิยมมีจำนวนมากมาย
ครับ
มหาศาล
ฮ่า
แต่ว่าเงินประชานิยมเนี่ยจะเอาเงินจากงบประมาณแผ่นดิน
ครับ
ไปใช้ใช่ไหมฮะมันก็ก่อความเดือดร้อนให้กับคนกลุ่มอื่นๆอันนี้เป็นการแบ่งแยกอย่างหนึ่ง
ฮ่าฮ่า
ครับ
อาจารย์บอกว่าปัญหาเรื่องการเงินเรื่องการล้มละลาย
อืม
หนักมากเลยไหม
หนักครับผม
เพื่อจะดูว่าประเทศไทยอย่าได้เดินไปทางนั้นเลย
เราเราพูดถึงประเทศไทยได้เลยนะฮะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
อย่างเช่นตอนนี้เนี่ย อย่างที่พูดกันว่าโครงการจำนำข้าว
ครับ
หมดไปเจ็ดแสนล้าน
ฮ่าฮ่า
ตอนนี้ตัวเลขชัดเจนนะฮะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เพราะพรรคเพื่อไทยแถลงมาเอง ว่าเจ็ดแสนล้านเจ็ดแสนล้านภายในสองปีเนี่ยเท่ากับปีหนึ่งใช้เงินไป สามถึงสี่
ครับ
แสนล้าน
สูงมากสูงมาก
สูงมากครับผม และในปีนี้เนี่ย
ฮะ
ก็ยังค้าง หนี้ชาวนาอีก หนึ่งแสนสามหมื่นล้านใช่ไหมครับ
แสนกว่าล้านฮ่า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 
ไม่มีปัญญาใช้คืน
ครับ
ก็แม้กระทั่งว่าที่พูดกันว่าทำไมไม่เอาข้าวลองนึกว่าเจ็ดแสนล้านเนี่ยไปจำนำข้าวต้องได้ข้าวมาเนี่ยมหาศาล
ห้า
ข้าวอยู่ที่ไหน
ห้าฮะ
ทำไมไม่เอาข้าวเนี่ยมาขาย
ตอนนี้ปัญหาเรื่องเช็คสต็อกอีก
<laughs> คือเท่าข้าวที่ได้มาจำนวนหนึ่งเนี่ยไปขายถึงจะขายขาดทุนก็ตาม
ฮะ ครับ
นะขายขาดทุนก็เกิดประโยชน์อันหนึ่งคือคนในประเทศได้กินข้าวราคาถูก
ครับ
นะฮะแต่ปัญหาว่าก็ยังขายไม่ได้คิดแต่วิ่งที่จะหากู้เงินตลอด
ฮะ
นะในเรื่องของวินัยทางการคลังแล้วเนี่ยโครงการจำนำข้าวเนี่ยมันทำลายวินัยทางการคลังอย่างรุนแรงอยู่แล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า
นะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าดูตัวเลขแบบนี้มีความเป็นไปได้ว่าถ้าปล่อยเดินต่อไปนี่หมายถึงว่าทั้งหมดรวมทั้งข้าวอาจจะเป็นล้านล้าน
เอาแน่นอนฮะ
ฮ่าฮ่า
ถ้าปีละสามสี่ละแสนล้านใช่ไหมฮะ
ฮ่า ฮ่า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 
สามปีนี้ครับเป็น หนึ่งล้านล้าน
ครับ
โดยโดยอย่างน้อย
ฮ่า
นะแล้วหกปีก็ไปสองล้านล้านเพราะฉะนั้นมันไปไม่รอดอยู่นะฮะ
ฮ่า
ลองนึกถึงว่าถ้าเราเปิดร้านค้าสักร้านหนึ่งใช่ไหมฮะแล้วเราบอกเราจะขายแก้วใบเนี้ย
ฮ่าฮ่า
ต้นทุนเนี่ยซื้อมาร้อยบาทแต่เราประกาศตั้งแต่ยังไม่เปิดร้านว่าขายห้าสิบบาท
ครับ ฮ่า
ธุรกิจอย่างนี้มันไปไม่รอดอยู่แล้ว
ใช่ใช่
นะฮะแล้วจริงๆไอ้ไอ้วิธีการแก้ปัญหาอย่างนี้เนี่ย เขาควรจะรู้กันว่าในอนาคตระยะยาวเนี่ยมันไปไม่ได้
ฮะ
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วมันไม่ใช่การแก้ปัญหาชาวนาที่ยั่งยืน เพราะมันควรจะคิดวิธีการแก้ปัญหาชาวนาในด้านอื่นมากกว่าที่จะเอาเงินมาแจกนี่เหมือนกับอยู่ๆก็เอาเงินมาแจกที่ชาวนา
ครับ ฮ่าฮ่า
แล้วมันเปิดช่องทางให้มีการทุจริตคอร์รัปชันคดโกงกัน ครบวงจร นะครับในตอนนี้
ประชานิยมเข้ามาในเมืองไทยสมัยรัฐบาลทักษิณก่อนเลยหรือเปล่า
ไม่ฮะ
ก่อนอีกเหรอ
จริงๆจริงมันมีมาแล้วนะฮะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ถ้าจำกันได้สมัยอาจารย์คึกฤทธิ์ปราโมช
เงินผัน
เงินผันนั่นกับประชานิยมนะฮะ
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า
คือแต่ว่ามันติดใจคนนะอาจารย์คึกฤทธิ์ทำอะไรตั้งเยอะจังแยะนี่นะครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า ครับ
คนจำอาจารย์คึกฤทธิ์ได้เรื่องเดียวคือเรื่องเงินผัน
เงินผัน
แม้กระทั่งว่าสะพานคึกฤทธิ์ถนนคึกฤทธิ์เนี่ย
ฮ่า
พังไปหมดแล้วแต่คนยังจำเงินผันคึกฤทธิ์อยู่
ครับ ฮ่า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 
ใช่ไหมทั้งที่สะพานกับถนนเนี่ยก็มาจากเงินผันของอาจารย์คึกฤทธิ์เนี่ย
ครับ
นะพอพ้นจากอาจารย์คึกฤทธิ์เนี่ยสมัยพลเอกเปรมก็มีประชานิยมนะฮะ
ครับ
นโยบายที่ว่า อะไรฮะผันเงินคือ สร้างงานในฤดูแล้ง
ครับ
สร้างงานใน สร้างงานในชนบทช่วงฤดูแล้ง
ฮ่า
แล้วก็คือเงินผันนั่นแหละครับก็จะเปลี่ยนชื่อเขาพยายามให้ทางชนบทเนี่ยคิดงานขึ้นมาจะทำถนนฝายกั้นน้ำบ่อน้ำหรืออะไรก็ตามเนี่ยและรัฐบาลก็หนุนให้คนเพราะช่วงหน้าแล้งเนี่ยเป็นช่วงที่ชาวนาว่างงาน
ครับ ครับ
นะฮะก็เลยหางานให้ชาวนาทำพ้นจากนั้นมานี่ฮะก็มาถึงสมัยยุค
ฮ่าฮ่า
คุณทักษิณเนี่ยซึ่งค่อนข้างจะแรงมากในเรื่องประชานิยมช่วงนั้น
มีเรื่องกองทุนหมู่บ้าน
กองทุนหมู่บ้านนะฮะแท็กซี่เอื้ออาทรบ้านเอื้ออาทรจำได้ไหมฮะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
แล้วตอนนี้บ้านเอื้ออาทรเนี่ยเหลือกี่หลังต้องถามกันอย่างนี้นะครับผมไปเจอต่างจังหวัดเนี่ย
ฮ่า ฮ่า
บางหมู่บ้านที่เป็นหมู่บ้านเอื้ออาทรนะฮะ ตั้งแต่สมัยคุณทักษิณจนถึงวันนี้ไม่มีคนย้ายเข้าแม้แต่หลังเดียว
อ๋อเพราะอะไรฮะ
คือมันสร้างขึ้นมาเนี่ยนะฮะจริงๆคนที่เจตนาทำขึ้นพวกนี้ขึ้นมาเนี่ยต้องการเงินส่วนต่าง
ครับ
ต้องการเงินทอนนะฮะ
ฮ่าเงินทอนนะ
เริ่มตั้งแต่ที่ดิน
ครับ
เริ่มแต่การก่อสร้าง
ฮ่า
ใช่ไหมมันมันหลายชั้นหลายช้อนนี่พอสร้างขึ้นมาแล้วเนี่ยโดยไม่ได้สำรวจความต้องการที่ผมไปเจอชนบทเนี่ย คือเราสังเกตว่าบ้านคนไทยชนบทเนี่ยจะอยู่กันใต้ถุนโล่ง
ครับ
แล้วต้องการเนื้อที่เยอะใช่ไหมใต้ถุนโล่งๆปรากฏบ้านจัดสรรเนี่ยนึกถึงอย่างนี้ว่าเอากล่องไม้ขีดขึ้นมาแล้วขยายกล่องไม้ขีดให้ใหญ่นะฮะแล้วแบ่งเป็นสี่ส่วน
ฮ่าฮ่าฮ่า ครับ
ส่วนแรกเนี่ย ชั้นล่างเนี่ยเราทำเป็นโล่งนะฮะแล้วก็ส่วนที่สองเข้ามานี่เป็นห้องส่วนที่สามสี่ข้างบนเป็นห้อง
ครับ
มันก็แค่เป็นกล่องไม้ขีดเนี่ย
ฮ่าฮ่า
คนชนบทไม่มีใครไปอยู่หรอกครับผม
อ๋อ
อ่าถึงเขาจะอยู่กับต๊อบหรืออยู่บ้านไม้นะฮะซึ่งดูไม่ไม่สะดวกสบายแต่มันโล่งใต้ถุนกว้างกับการต้องมาอยู่ในห้องแคบๆอย่างเงี้ย
เขาต้องการลมพัดผ่าน
ถูกต้อง
ฮ่าฮ่าฮ่า
นะฮะตอนนี้คนที่ทำเนี่ยคิดอย่างเดียวว่า เรื่องที่ดิน จะมีส่วนต่างตรงไหนนะครับการก่อสร้างจะมีส่วนต่างตรงไหนนี่คือนี่คือหัวใจประชานิยมจริงๆนะครับมันมันก่อให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยทุก
ใช่ ใช่ ครับ
ทุกกระเบียดนิ้วก็ว่าได้ทุกส่วน
บางนโยบายที่ก็อาจจะถือว่าประชานิยมก็ดูดีในระดับหนึ่งอย่าง สามสิบบาทรักษาทุกโรค
อ่าอย่างนี้ครับ ต้องต้องสองส่วนนะฮะ
ฮ่า
ส่วนแรกเนี่ยเมื่อเราวิพากษ์วิจารณ์ประชานิยมเนี่ยนะครับ
ครับ
ไม่ได้หมายความว่ามันมันเลวร้ายทั้งหมดนะครับ
ฮ่าฮ่า
มีบางส่วนเนี่ยของมันใช้ได้
ครับ
แต่ประชานิยมเนี่ยมันจะแก้ปัญหาได้ในช่วงระยะสั้นเท่านั้นเอง
อ๋อ
นะครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า
มันมันสามารถใช้ได้อย่างเช่นการกระตุ้นเศรษฐกิจในบางช่วง ผมว่าอย่างการแจกเช็ค สองพัน บาทเนี่ยใช้ได้ แต่ว่ามันทำแล้วจบเลย
ฮ่า
มันไม่ยืดเยื้อใช่ไหมในแง่ของภาวะเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยเงินมันไม่หมุน
ฮ่าฮ่า จำเป็นต้องให้หมุนฮ่าฮ่า
เพราะฉะนั้นจำเป็นต้องให้ให้ให้ธุรกิจมันหมุนใช่ไหมการแจกเช็ค
ฮ่าฮ่า
สองพัน บาทเนี่ยเป็นการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจส่วนหนึ่งเหมือนกัน
ครับ
นะครับ ไอ้ไอ้อย่างนี้โอเค
ครับ
นะฮะ เล็กๆน้อยๆเนี่ยมันมันช่วยแก้ปัญหาระยะสั้นได้แต่ถ้าคิดทำเป็นนโยบายระยะยาวแล้วเนี่ยอย่างกรณีจำนำข้าวเนี่ย
ฮ่า
นะฮะทำกันมาสามปีนะเข้าปีที่สามนี่ปัญหามากมายแล้วไม่เพียงแค่นั้นนะครับ
ครับ
รัฐบาลก็ยังยังโฆษณาไปดูโปสเตอร์หาเสียงทั่วไปถ้าตีความบอกว่าจะสานต่อนโยบายเดิมก็แสดงว่าคุณจะเดินประชานิยมต่อใช่ไหมประเด็นหนึ่งหรือว่ามาดูอีกอันหนึ่งนะฮะอย่างพรรคการเมืองบางพรรคเนี่ยนะครับลงป้ายโฆษณาหาเสียงเนี่ยผมผมขออนุญาตเอ่ยชื่อจะได้ชัดเจนนะฮะ
ครับ ครับ
อย่างพรรคภูมิใจไทยเนี่ย
ฮ่าฮ่า
คือ หมื่นห้าพัน บาทต่อตันนะฮะประชานิยมของพรรคเพื่อไทยนี่ยังสร้างปัญหามากมายมหาศาลพรรคภูมิใจไทยเสนอการเลือกการเลือกตั้งวันที่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเสนอว่าจะให้
ห้า
สองหมื่น
เหนือกว่า
เหนือกว่า คือคือคือคิดไหมครับว่า หมื่นห้าพัน นี่จะตายอยู่แล้วนะครับบ้านเมืองนี่ลุกเป็นไฟตอนนี้ฮะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ตัวเองเสนอ สองหมื่น นี่นี่หมายความว่าอย่างไร
ครับผม
เจ้าชนะแค่แค่อยากได้เสียงจากประชาชนเท่านั้นนะนะ
ครับผม
เนี่ย
ทิ้งประเด็นไว้สักนิดครับอาจารย์บุญส่งครับก่อนที่จะพักกัน อะไรคือสิ่งที่เราจะต้องพิจารณาให้ลึกกับประชานิยมโดยเฉพาะยิ่งในยุคสมัยสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยอาจารย์
คือต้องเข้าใจว่าประชานิยมเนี่ยมันแก้ปัญหาระยะยาวไม่ได้เลย
ห้า
นะฮะ
ห้า
ประเทศเนี่ยตอนนี้เนี่ยในช่วงสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยผมว่าเรา เราประสบปัญหามากทางเศรษฐกิจกับเรื่องประชานิยมนะฮะ
ครับ
ถึงเวลาแล้วที่ต้องก้าวข้ามหรือก้าวผ่านประชานิยมไปคิดวิธีการใหม่แล้วครับผม
ครับ
อันนี้ไม่สำเร็จแล้วครับ
จะก้าวผ้าจะก้าวข้ามจะก้าวผ่านได้ คงต้องมีความชัดเจนและลึกซึ้งกับเรื่องนี้นะครับท่านผู้ชมครับพักกันสักครู่และกลับมาติดตามเรื่องราวของประชานิยมกันต่อครับ ท่านผู้ชมครับกลับสู่ปฏิรูปประเทศไทยกับมหาวิทยาลัยรังสิต จากช่วงที่ผ่านมาเราพูดคุยกันเรื่องประชานิยมจากต่างประเทศมาถึงเมืองไทย แล้วก็ก่อผลที่เป็นรูปธรรมชัดๆในบางนโยบายอีกหลายนโยบายที่ต้องพิจารณากันให้ลึกซึ้งที่เป็นนโยบายประชานิยม สนทนากับอาจารย์บุญส่งชเลธร อาจารย์ประจำภาควิชารัฐศาสตร์วิทยาลัยบริหารรัฐกิจและรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิต เมื่อสักครู่นี้อาจารย์บุญส่งบอกว่าก็ต้องพิจารณาแบบแยกแยะ
ครับ
อาจจะมีประโยชน์อย่างเช่นเรื่องระยะสั้นไม่ใช่ระยะยาวหรือว่าบางเรื่องผมยกตัวอย่างไป
ครับ
สามสิบบาทรักษาทุกโรคจริงๆที่มาเนี่ยเป็นเป็นความ ต้องการพยายามเสนอของบุคลากรที่ดีของสาธารณสุข แต่มันถูกบิดเบียนไปหรือยังไงอาจารย์กับเรื่องนโยบายเช่นตัวอย่างเรื่องนี้
จริงๆสามสิบบาททุกโรค รักษาทุกโรคเนี่ยนะฮะ
ครับ
จริงๆไม่ใช่นโยบายใหม่นะฮะ
ฮ่าฮ่า
ถ้าลองนึกย้อนกลับไปเนี่ยมันก็คือการรักษาแบบอนาถา
ฮ่า
สมัยก่อนเราเรียกนะฮะ
ฮ่าฮ่า ครับครับ
คนยากคนจนเนี่ยไปโรงพยาบาลเนี่ยไม่ต้องเสียสตังค์เหมือนกัน
ฮ่า
แต่เราเรียกว่าเป็นคนไข้อนาถา
ฮ่าฮ่า
จำได้ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็มีการเปลี่ยนจากอนาถามาเป็นสามสิบบาทรักษาทุกโรคแล้วต่อมาก็มีการเปลี่ยนไปเป็นบัตรทองก็ดีแล้วย้อนกลับมาสามสิบบาทใหม่
ฮ่าฮ่า หลักประกันสุขภาพ
ครับผม
ฮ่าฮ่า
มันมันจะกลับไปกลับมาเนี่ยแต่ทีนี้ถ้าถามว่าสามสิบบาทรักษาทุกโรคเนี่ยเป็นประชานิยมหรือไม่ บางทีการตั้งคำถามแบบแบบอย่างนี้นะฮะ
ครับ
เดี๋ยวโครงการขึ้นมาถามว่าไอ้นี่เป็นประชานิยมหรือไม่เนี่ยมันจะทำให้เข้าใจกันสับสน
สับสนยังไงอาจารย์
สับสนฮะคือการพูดถึงประชานิยมเนี่ยมันมันมีมันมีหลักของมันอยู่
ครับ
นะครับว่าไอ้โครงการอันนี้เนี่ยบางทีมันอาจจะเป็นประชานิยมก็ได้
ห้า
หรือโครงการเดียวกันนี้อาจจะเป็นรัฐสวัสดิการก็ได้
งั้นต้องจับหลักให้ชัด
เป็นสวัสดิการสังคมต้องจับจับหลักฮะถ้าจับโครงการนี้จะไม่ได้
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า
เพราะในสมมุติว่าอย่างประชานิยมตอนนี้เราพูดกันใช่ไหมฮะสามสิบบาทรักษาทุกโรคแต่ว่าในรัฐสวัสดิการเนี่ยก็มีการรักษาพยาบาลฟรีเช่นเดียวกัน
ครับ
ใช่ไหมฮะเรายกโครงการขึ้นมาเนี่ยเราจะเอ๊ะแล้วอันนี้มันเป็นประชานิยมหรือเป็นรัฐสวัสดิการ
ฮ่าฮ่าฮ่า หรือว่าเป็นรัฐสวัสดิการ
นะฮะมันมันจะสับสนตรงนี้
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า
ตอนนี้หลักที่มันจะจับเนี่ยผมตั้งตัวอย่างง่ายๆอันดับแรกนะฮะมันมีอยู่ สามสี่ ข้ออันดับแรกเนี่ยสมมตินะฮะเอาโครงการนี้ขึ้นมามาวางนะฮะ
ครับ ฮ่าฮ่า
ระวางโครงการนี้
ฮ่า
แล้วตั้งคำถามว่าถ้ามีการเปลี่ยนแปลงตัวนายกรัฐมนตรีหรือว่าเปลี่ยนแปลงพรรคการเมืองที่เข้ามา
ฮ่า ครับ
บริหารประเทศโครงการนี้ยังคงอยู่ไหม
ฮ่าฮ่าแต่ตรงนี้มันก็มีแทรกซ้อนตรงที่ว่า
น่าถาม ครับ
พรรคการเมืองต่างๆเนี่ยมักจะไม่เอาโครงการที่พรรคอื่นทำมาก่อน
นี่ นี่นี่นี่คือปัญหาของของการเมืองในในประเทศไทยนะฮะอันหนึ่งของผมนิดหนึ่ง <laughs> พูดงี้ดีแล้วฮะคืองี้ครับผมคือนักการเมืองไทยมันแปลกอันหนึ่ง
ครับ
สมมุติว่าถ้าถ้าพรรคหนึ่งขึ้นมาเป็นรัฐบาล
ครับ
สังเกตไหมฮะจะพยายามทำลายโครงการที่พรรคหรือรัฐบาลชุดที่แล้วทำมาให้หมดสิ้น
ฮ่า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  ครับ
โดยเจตนาว่าไม่ต้องการให้มันรีมายหรือไม่ต้องการให้มันให้ประชาชนนึกไปถึงโครงการนั้นๆ
ฮ่า
ถ้ายังคงดำเนินต่อแล้วเนี่ยจะทำให้ประชาชนคิดว่าโอ้โหนี่มันโครงการของรัฐบาลชุดที่แล้ว
ครับ
รัฐบาลใหม่มาต้องทำลายหรือไม่ถ้าทำลายไม่ได้เพราะว่าโครงการดีคนยอมรับก็จะมีการเปลี่ยนชื่อ
เปลี่ยนชื่อ
หรือมีการเปลี่ยนปรับนิดนึงให้ว่าเป็นของฉันนะไม่ใช่ของเขา
ฮ่าฮ่าฮ่า ครับ
แล้วพอรัฐบาลอีกรัฐบาลขึ้นมาก็จะทำอย่างนี้เหมือนกับรัฐบาลที่แล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่า
ทุกคนทำนี้ตลอด
ครับ
อันนี้เป็นเป็นเรื่องเพราะว่าเป็นเรื่องเศร้า
เป็นเรื่องเศร้า
ตรงที่ว่า ในแต่ละรัฐบาลโครงการดีมี
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยรัฐบาลใหม่มาเนี่ยก็ควรจะสานต่อนโยบายดีๆของเขา
ฮ่าฮ่า
ไม่ใช่คิดจะทำลายทั้งหมดเพราะกลัวว่าประชาชนจะนึกถึงอย่างนั้นตัวเองจะไม่ได้คะแนนเสียง
บางท่านก็วิเคราะห์ว่าการเริ่มใหม่เนี่ยเม็ดเงินมันเริ่มตั้งแต่ต้น
<laughs> ก็มันเราเคยเจอปัญหานี้เยอะนะฮะสร้างรถไฟเนี่ยนะครับจนทั้งบางบริษัทนี่เก็บกระเป๋าหนีกลับไปแล้วนะฮะเพราะว่ามันต้องเริ่มต้นใหม่ทุกทีเพราะที่เซ็นสัญญาไปแล้วนะครับ
ฮ่า ฮ่าฮ่า ครับ ครับผมสร้างหรือทำลายประเทศเนี่ยผมคิดว่าจำเป็นที่สังคมไทยเราประชาชนไทยเราต้องชัดประชานิยมมันลึกซึ้งขนาดไหน อยากให้อาจารย์บุญส่งได้ตีแผ่ให้ชัดๆเพื่อเราจะได้ตระหนักกันต่อไป
อืม คือประชานิยมเนี่ยฮะต้องเข้าใจว่า โครงการประชานิยมเนี่ยฮะตามหลักเดินย้อนกลับไปนิดนะฮะ
ครับ
อันดับที่หนึ่งเนี่ย จะเป็นโครงการที่ไม่ยั่งยืน
ครับ
ใช่ไหมฮะอันนี้เราจะเห็นชัดอย่างสมมุติที่ผมตั้งคำถามเมื่อกี้ว่าโครงการนี้ถ้าเปลี่ยนรัฐบาลหรือเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีโครงการยังอยู่ไหม
ครับ
ถ้าคำตอบเป็นบอกว่า ไม่อยู่ หรือว่าคำตอบเป็นบอกว่าไม่แน่อาจจะอยู่ก็ได้หรืออาจจะไม่อยู่ก็ได้
ฮะ ฮะ
ไอ้นั่นเป็นประชานิยมเพราะมันปราศจากความ
ครับ
มั่นคง
ครับ
จะมันไม่ยั่งยืนแต่ถ้าคำตอบบอกว่าอยู่แน่นอน ค่อยคิดกันมาอาจจะเป็นเข้า
ประชานิยมหรืออาจจะเป็นรัฐสวัสดิการ
อาอาจจะไม่ใช่ประชานิยมแล้วนะฮะถ้าไม่นอนในประเด็นหนึ่งประเด็นที่สองนี่นะฮะก็คือว่าโครงการนั้นเสนอขึ้นมาเนี่ยโดยรัฐบาลเนี่ยมีเจตนาที่จะหาเสียงเลือกตั้งหรือไม่
ฮ่าฮ่าฮ่า ครับ
หรือว่าเป็นการมองเสนอมาโดยเจตนาที่จะเห็นถึงอนาคตที่ไกลไปอีกสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ
ฮ่าฮ่า
ปีถึงคนรุ่นใหม่
ครับ
แต่ถ้าคิดมาเพื่อจะหาเสียงเลือกตั้งอันนั้นเป็นประชานิยม
ฮ่าฮ่า
นะ อันที่สามที่สำคัญนี่ดูจากประชาชน โครงการอันนี้เนี่ยพอเสนอเข้ามาเนี่ยประชาชนเข้าไปรับบริการเนี่ยประชาชนรู้สึกว่ามันเป็นสิทธิทางสังคม เช่นฉันฉันมีสิทธิ์จะได้อะเพราะฉันเป็นประชากรน่ะ
ฮ่าฮ่า ค่ะ
เดินยืดอกเข้าไปรับความช่วยเหลือ
ไม่ใช่ไปร้องขอนะ
หรือว่าหรือว่าไป รับแล้ว
ฮ่า
รู้สึกเป็นหนี้บุญคุณ
ฮ่าฮ่า
ต้องกราบตั้งแต่เสมียนจนตั้งถึงนึกถึงหนี้บุญคุณเขาตลอดอันนี้ไม่ใช่ประชาไม่ใช่รัฐสวัสดิการแล้วไม่ได้เป็นประชานิยมแล้ว
ครับ ฮ่าฮ่า
ประชานิยมต้องการเจตนาเหล่านี้แน่นอนอันที่สี่เนี่ยที่ชัดเจนก็คือว่า สิ่งที่เป็นประชานิยมเนี่ยมักจะไม่ถาม หรือไม่สำรวจความต้องการของชุมชน
ฮ่า
นะ
ฮ่า
ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะให้เราชัดๆนะฮะ อย่างสมมติว่ารัฐบาลบอกว่าเขามีเงินเหลือประมาณหมื่นล้าน ตอนนี้มีหมื่นล้านแล้วตั้งคำถามกับคนในชุมชนจากว่าคนในกรุงเทพเนี่ย
ครับ
รัฐบาลบอกกรุงเทพมีเงินอยู่หมื่นล้านจะตั้งกับถามคนในกรุงเทพว่าเอาเงินหมื่นล้านไปทำอะไร
ครับ
คำตอบผมเชื่อเลยนะฮะผม ถามทุกครั้งทุกกลุ่มเนี่ย ทุกคนจะคิดถึงเรื่องการศึกษา
ฮ่า
การรักษาพยาบาลใช่ไหมฮะเพราะสาธารณสุขนี่สำคัญอาจจะคิดไปถึงถนนหนทาง
ฮ่า
อะไรพวกอย่างนี้เรื่องจราจรเรื่องการทำ
เรื่องจราจรฮ่าฮ่า
รถไฟฟ้าเรื่องนี้
ฮ่าฮ่า
จะไม่มีแม้แต่คนเดียว ทุกกลุ่มที่บอกว่าเออถ้ามีหมื่นล้านเนี่ยเอาไปทำรถเมล์ฟรี
ฮ่า
แต่ของไทยนี่ทำ
ฮ่า
กรุงเทพนี่ทำรถเมล์ฟรี
ฮ่าฮ่า
มันหมายความว่าไงแสดงว่าคุณมีเงินเหลือจำนวนหนึ่งเนี่ยแล้วถามประชาชนหรือเปล่า
ฮ่า
ถ้าถามเนี่ยผมไม่คิดว่าจะมีคนกรุงเทพสักคนหนึ่งที่คิดว่าจะเอาเงินที่มีเหลือ ไปทำรถเมล์ฟรีเขาจะคิดถึงเรื่องอื่นอย่างที่บอกเรื่องโรงเรียนเรื่องเด็กนักเรียนเรื่องการรักษาพยาบาลโรงพยาบาลอันนี้ก็คือว่าคุณเสนอขึ้นมาโดยไม่ได้มีการสำรวจหรือถามความต้องการของชุมชน
ครับ
ที่แน่นอนอันนี้คือประชานิยม
ยิ่งรถคันแรกนี่ยิ่งหนักเลยนะ
ไอ้นี่ไม่เคยมีชาติไหนทำนะ
<laughs>
นะฮะคือไอ้จำนำข้าวนี่ก็ร้าย
ฮ่าฮะ
รถคันแรกนี่ก็ก็ร้าย
ฮ่าฮะฮะ
นะฮะ มันมันไม่มีชาติไหนที่คิดว่าอยู่ๆมีเงินเหลือนะฮะแล้วอยู่ๆคุณจะคืนเงินภาษีให้ประชาชนเนี่ยคนละแสนบาท
ครับ
ท้าให้ประชาชนไปซื้อรถคันหนึ่งอันนี้มันผิดในต้นแหละในแง่ของการการคมนาคมนะฮะ
ฮ่า ครับ
นะฮะ มันมันก็จะต้องถ้ามีเงินเหลืออย่างนี้เนี่ยต้องคิดดูว่าจะปรับปรุงรถเมล์ได้อย่างไร
ฮ่า
ถนนหนทางทำอย่างไร
การ
การการขนส่งมวลชนทำอย่างไรมันต้องไปคิดเรื่องนั้น
ขนส่งมวลชน ฮ่าฮะ ครับ
ไม่ใช่คิดให้เราไปซื้อรถมาคันหนึ่งแล้วปัญหารถคือรถมันก็ติดกันทั้งบ้านทั้งเมือง
ใช่ใช่
ถนนที่มีเท่าเดิมไม่ขยาย
ฮะ
รถมากขึ้นอีกเป็นเท่าไหร่
ฮะ
นะฮะน้ำมันผ่านไปเท่าไหร่และตอนนี้ก็ออกมาแล้วนี่ครับ
ฮะ ครับ
ฝีมันแตกเลยนะคนทิ้งใบจองเป็นแสนคน
ใช่
อันนี้นี่คือคือสิ่งที่คิดขึ้นมาเพื่อเพื่อเอาชนะทางการเมืองเพื่อขอคะแนนเสียงเท่านั้น
ใช่ ฮะ ครับ
นี่คือจุดข้อประชานิยมเนี่ยมันมันแย่ตรงนี้
หลักสี่ข้อที่อาจารย์บุญส่งได้สรุปมานี่
ครับ
ต้องพิจารณาอย่างชัดเจนเลยนะฮะจะได้ง่ายขึ้น
ครับ
แล้วบทเรียนครั้งนี้เนี่ยมัน มีอะไรบ้างที่เราจะต้องจำอย่าลืมกันง่ายๆกับการใช้นโยบายประชานิยมในเมืองไทย
ผมว่าถ้า ถ้าเราลืมง่ายนะฮะ
ฮ่าฮ่า
อย่างกรณีจำนำข้าวเนี่ย เดือดร้อนกันขนาดนี้นะครับ
ฮ่าฮ่า
คนผูกคอตาย
ครับ
เพราะเหตุการณ์นี้เข้าไปกี่ศพแล้วนะครับ
ฮะ
ถ้ายังลืมเนี่ยผมก็ ก็ต้องถือเป็นกรรมของประเทศชาตินะฮะ
เขาบอกคนไทยลืมง่าย
คือจะบอกไม่ลืมนี่ก็ก็ลำบากนะครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า
แต่ว่าถ้าเขาลืมกันเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยเพราะเพราะตอนนี้มันชัดเจนว่า ไอ้โครงการจำนำข้าวเนี่ย อันเป็นประชานิยมตัวตัวเอของเมืองไทยตอนนี้เนี่ยฮะ
ครับครับครับ
มันสร้างความเดือดร้อนมันทำร้ายทำลายประเทศชาติรุนแรงมาก
ฮะ
นะฮะถ้าชาวนายังลืมและถ้าคนทั่วไปยังยอมให้รัฐบาลทำโครงการอย่างนี้ออกมาอีกแล้วก็ ผมนึกไม่ออกเหมือนกันนะฮะว่า เราจะอยู่กันอย่างไร
ครับ
นะครับไอ้นี่คือคือจุดสำคัญ
นิดนึงกับเรื่องจำนำข้าวเนี่ยเท่าที่ติดตามข้อมูลมันไม่เพียงแค่
ครับ
เกือบจะล้านล้านที่สูญเสีย
อืม
แต่ตลาดข้าวในอนาคตจะเป็นอย่างไรเพราะว่าได้ไปตัดห่วงโซ่ไปทำลาย ข้อต่อของการค้าข้าวอยู่
หลายเรื่องนะฮะ
ฮ่า
แม้กระทั่งว่ามันทำให้ชาวนาส่วนหนึ่งเนี่ยคิดง่ายๆ
ฮ่า
ปลูกข้าวอะไรก็ได้
ปลูกไปทำแป้งเอาข้าวไปทำแป้ง
อ่า เอาง่ายๆ
ฮ่าฮ่า
ไม่ต้องคิดถึงการ เลือกพันธุ์ข้าวพันธุ์ดีขึ้นมาซึ่งเราเคยเป็นอันดับหนึ่งของเอเชีย
ใช่ใช่ ใช่ฮะ
นะครับปรากฏตอนนี้ทำอะไรก็ได้เพื่อให้ได้ข้าวเร็วที่สุด
ครับ
แล้วข้าวเนี่ยบางทีเนี่ยก่อนที่จะจำนำมันควรจะทำให้อบแห้งอะไรเนี่ยให้แห้งก่อนจะตากแห้งเรียบร้อยแต่นี้นี่ชื้นหรือไงก็ก็คนกันเข้ามา
ฮ่าฮ่า มีหนำซ้ำเอาพันธุ์ต่างๆไป
ครับ
ไว้รวมกันอีก
ผสม อ่าคือคือเพียงแต่ให้เอาเงินมาก่อนเท่านั้นเอง
ฮะ ห้าห้าห้า
อันนี้คือการทำลายวัฏจักร หรือว่าวงจรการปลูกข้าวของประเทศซึ่งเป็นเป็นสันหลังของเราเลยนะครับเนี่ย
ครับผม
แล้วต่อไปเราจะไปสู้กับเขมรจากเวียดนามจากลาวที่เขาก็ปลูกข้าวแข่งกับเราได้อย่างไร
ห้าห้า
ตอนนี้ในต่างประเทศผมเรียนเลยนะฮะเพิ่งได้ข่าวมาจากทางเดนมาร์กนี่แจ้งมาเลยว่าตอนนี้ข้าวไทยแทบไม่มีขายแล้วนะครับขายข้าวเวียดนาม
ห้า ห้า
กับข้าวของกัมพูชา ตอนนี้ไปขายกันใหญ่โต แล้วมีพันธุ์ข้าวมีชนิดข้าวให้เลือกมากมาย ของไทยเราแย่แล้วครับผม
เพราะฉะนั้นอย่างที่ว่าเนี่ยผลมันไม่ได้เกิดแค่ สองสาม ปีหรือว่า แปดเก้า ปีที่ผ่านมาแต่มันจะต่อเนื่องไปอีกข้างหน้าด้วยนะอาจารย์นะ
ผลร้ายมันจะจะจะดำเนินออกไปอีกไกล
ห้าห้า
มันเหมือนแรงกระเพื่อมนะฮะตอนนี้นี่เป็นตอนนี้เป็นจุดที่มันระเบิดขึ้นมาใช่ไหมฮะ
ห้า ห้า
มันแรงกระเพื่อมมันจะไปไกลหลายปี
ห้า
กว่าที่เราจะพลิกตัวกลับ
ครับอาจารย์อาจจะขอได้พูดถึงรัฐสวัสดิการสักนิดหนึ่งในช่วงท้ายของครั้งนี้นะฮะ
ครับ
เพื่อเราอาจจะต้องขออาจารย์ต่อเนื่องในครั้งหน้าเต็มๆอยู่แล้ว
ได้ครับยินดีครับ
แต่อะไรที่มันน่าจะมองให้เห็นว่ารัฐสวัสดิการน่าจะเป็นทางออกได้ จากประสบการณ์ในต่างประเทศ
คือผมอยู่มาในในผมอยู่สวีเดนส่วนใหญ่นะฮะคือเคยอยู่ใน
ครับ
ผมอยู่อังกฤษอยู่อเมริกาแล้วไปอยู่สวีเดนเนี่ยส่วนใหญ่อยู่สวีเดนเนี่ยสวีเดนเป็นประเทศที่ใช้ระบบรัฐสวัสดิการ
ครับ
และตอนนี้ทั้งโลกเนี่ยยอมรับกันเลยนะฮะว่าระบบรัฐสวัสดิการที่ดีที่สุดเนี่ยอยู่แถบสแกนดิเนเวียน
ครับ
เขาดูแลคนตั้งแต่เกิดจนทั้งตาย
ห้า
ตลอดวัฏจักรของชีวิตเกิดเป็นเด็กเล็กเป็นเด็กหนุ่มสาวมีครอบครัวทำงานเป็นคนแก่คนพิการประสบอุบัติเหตุนะครับหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยฮะจนทั้งเป็นคนแก่คนเฒ่าเป็นจนทั้งตายเนี่ยรัฐสวัสดิการจะเข้ามาดูแลคนตลอดทั่วกระบวนการตอนที่อยู่ต่างประเทศจะเกิดความรู้สึกอันหนึ่งนะฮะพอเราเข้าไปรับบริการจากรัฐสวัสดิการเนี่ย
ครับ ห้า ครับ
พอไปรับแล้วเราก็นึกถึงประเทศไทย
ห้าห้าห้า
น่าจะมีอย่างนี้บ้านเราน่าจะทำอย่างนี้คิดอย่างนี้ตลอดเวลาสามสิบปีที่อยู่ที่นั่น
ห้า ครับ
เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีโอกาสเนี่ยผมว่า เมืองไทยต้องก้าวข้าม ประชานิยม
ครับ
เพราะมันมันก่อความเสียหายอย่างรุนแรงนะครับประชานิยมเนี่ยและต่างประเทศที่เขายกเลิกหมดละ
ห้าห้า
จะไม่มีพรรคการเมืองไหนกล้าพูดว่าเขาจะเสนอนโยบายประชานิยมเหมือนพรรคการเมืองในประเทศไทย
ห้า
ในปัจจุบันนี้ยังพูดกันอยู่นะฮะ
ห้าห้า
ยังเอาประชานิยมมาแข่งกัน
ครับ
เราต้องก้าวข้ามผ่านแล้วครับถ้ามีการปฏิรูปประเทศไทยเนี่ยการเสนอสวัสดิการสังคมหรือสวัสดิการประชาชนคือคือผมผมคิดอย่างนี้ฮะคำว่ารัฐสวัสดิการเนี่ยบางทีอาจจะ ทำให้เกิดความระแวงสงสัยเพราะมีคำว่ารัฐเข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหมฮะ
ห้า ครับ ครับ
เราใช้คำใหม่ก็ได้แต่เนื้อหาเนี่ยเหมือนเดิม
ครับ
นะฮะอาจจะใช้คำว่าสวัสดิการสังคมหรือสวัสดิการประชาชน
ห้าห้า ครับ
มันฟังดูดีกว่า
เป็นการดูแลกันอย่างมีศักดิ์ศรี
ครับ ตั้งแต่เกิดจนถึงตายต้องทำแล้วอะ
ครับผม ครับอาจารย์ครับ
นะครับ
ต้องคุยกับอาจารย์อีกครั้งหนึ่งแน่นอนนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับอาจารย์บุญส่งครับ
ครับผม
ท่านผู้ชมครับ เรื่องนี้สำคัญนะครับ ประชานิยมจะสู่ รัฐสวัสดิการหรือว่าสวัสดิการสังคมอย่างไร ปฏิรูปประเทศไทยกับมหาวิทยาลัยรังสิตจะนำเสนอท่านผู้ฟังต่อเนื่องครับ สวัสดีครับ